ตั้งแต่ตอนผมขึ้นม.ปลาย ผมเริ่มกดดันตัวเองมากขึ้น ทั้งในเรื่องการเรียนที่จะต้องได้เกรดดีๆ เรื่องกิจกรรมที่จะต้องโดดเด่น อาจจะด้วยเหตุผลที่อยากจะช่วยฐานะทางบ้านให้ดีขึ้น ผมจึงมักแข่งกับผู้คนรอบข้างเสมอ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ในช่วงเข้าสู่มหาวิทยาลัย ผมมีเป้าหมายที่อยากจะเข้าคณะดีๆ ในมหาวิทยาลัยชื่อเสียงดังๆ ถึงแม้ว่าคนที่บ้านผมจะไม่ได้กดดันหรือคาดหวังอะไรกับผมเลย แต่เนี่ยแหละมันทำให้ผมกดดันตัวเองมากขึ้นไปอีก เพราะว่าผมอยากทำให้พวกเขารู้สึกภูมิใจที่มีลูกอย่างผมบ้างก็แค่นั้นเอง และในที่สุด ผมมีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย ข่าวดีก็คือ ผมสามารถเข้ามหาวิทยาลัยที่ผมหวังไว้ได้ แต่ข่าวร้ายคือ ผลการเรียนที่ออกมานั้น กลับไม่เป็นอย่างที่คาดหวังไว้ มันทำให้ผมรู้สึกยิ่งแย่และกดดันตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ ผมรู้สึกว่าที่ผ่านมา ผมยังพยายามไม่มากพอ จนในที่สุดผมก็เป็นโรคซึมเศร้า บางครั้งผมก็เผลอคิดว่าถ้าเกิดผมหายไปสักคน ทุกอย่างมันอาจจะดีขึ้นก็ได้ เช้าวันหนึ่งผมกำลังจะเข้าเรียน ผมก็พบกับแมวอ้วนตัวหนึ่งนั่งอยู่ข้างประตูทางเข้ามหาวิทยาลัย เพื่อนๆของผมบอกว่ามันมานั่งรออยู่ตรงนี้ที่เดิมเป็นเวลา2 วันแล้ว โดยที่ไม่รู้ว่ามันมีเจ้าของหรือเปล่า ผมเห็นว่ามันน่ารักดีแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร ตอนเย็นวันนั้น ระหว่างที่เดินกลับบ้าน ผมก็ได้แต่คิดวนไปวนมาเกี่ยวกับเรื่องการเรียน ที่นับวันผลการเรียนมันก็ยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆ ความกดดัน ความเครียด ก็ยิ่งถาโถมมากขึ้นไปอีก แต่เหนือสิ่งอื่นใด สายตาของผมไปสะดุดกับวัตถุก้อนกลมบางอย่าง มันทำให้ผมหยุดความเครียดไปได้ชั่วขณะ ทำไมไอ้แมวอ้วนที่นั่งอยู่หน้ามหาลัยถึงเดินตามผมถึงบ้านได้ล่ะ เจ้าแมวอ้วนตัวนี้ มันเอาแต่มองผมตลอด ราวกับว่ามันกำลังอ้อนวอนให้ผมรับมันไปเลี้ยง รูปร่างของมันอ้วนกลมเหมือนขนุน ตากลม ขนปุย จนรู้สึกอยากจะเข้าไปสัมผัสณเดี๋ยวนั้นเลย แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ไม่เอาดีกว่า ตอนนี้ผมยังไม่อยากมีสัตว์เลี้ยง แค่เลี้ยงตัวเองให้ชีวิตผ่านไปวันๆยังดูเหมือนเป็นเรื่องยากอยู่เลย ผมรีบละสายตาจากแมวร่างขนุน และเดินกลับเข้าบ้านอย่างรวดเร็ว ก่อนที่ผมจะพ่ายแพ้กับสายตาอันอ้อนวอนของแมวนั่น เช้าตรู่วันถัดมา ผมอยู่ในห้องนอนกับการนอนหลับเพียงแค่1 ชั่วโมง เพราะอาการนอนไม่หลับจากภาวะซึมเศร้าของผมทำให้ผมรู้สึก ง่วง เหนื่อย จนไม่อยากออกไปไหน ไม่อยากทำอะไรทั้งนั้น แต่ในความเมื่อยล้าและเพลียสุดขีดนี้ ผมตัดสินใจลุกขึ้นไปเปิดผ้าม่านและหน้าต่าง เพื่อให้แสงสว่างเข้ามาช่วยจัดการกับความมืดมนในห้องของผม ไม่ขังตัวเองในความมืดก็นับว่าเก่งแล้ว แต่วันนี้ภาพที่ผมเห็นนอกระเบียงมันต่างออกไปจากทุกวัน นี่มันเดจาวูหรือเปล่าเนี่ย ทำไมเจ้าแมวอ้วนนั่นยังนั่งอยู่ตรงนั้น ทำตัวปุกปุยเหมือนลูกขนุนเหมือนเดิมเลย มันจ้องมองมาที่ผมจากกำแพงของบ้านฝั่งตรงข้าม หลังจากนั้นในทุกๆวันไม่ว่าผมจะไปที่ไหน มหาวิทยาลัยหรือกลับบ้าน เจ้าแมวอ้วนตัวนี้ก็เดินตามติดผมราวกับว่าผมเป็นเจ้าของมันซะอย่างนั้น เพื่อนผมคนนึงบอกว่าเอามันไปเลี้ยงเถอะนะ ถ้ามันจะตามนายขนาดเนี้ย ไม่แน่นะ มันอาจจะทำให้ชีวิตนายดีขึ้นก็ได้นะ ผมยืนคิดอยู่สักพักหนึ่ง ก็ได้วะ เลี้ยงก็ได้ เจ้าแมวบ้า หลังจากนั้นผมก็ตัดสินใจรับสมาชิกใหม่เข้ามาไว้ในบ้าน ตั้งแต่มีเจ้าแมวอ้วนตัวนี้ ชีวิตประจำวันของผมนั้นก็เปลี่ยนไป ในทุกๆเช้ามันจะคอยมาปลุกผมตลอด ถึงผมจะไม่อยากให้มันปลุกก็เถอะ หรือในเวลาที่ผมนั่งทำงาน มันมักจะมานั่งคอเคลียอยู่ข้างๆ ขึ้นมานั่งตักบ้าง กระโดดไปมาราวกับตัวเบา แต่จริงๆแล้วแกตัวโคตรหนักเลย โดยเฉพาะเวลาที่ผมนั่งพิมพ์งานอยู่ มันจะมานั่งทับแป้นพิมพ์ตลอด ไม่ว่าจะอุ้มไปไว้ที่ไหน สักกี่ครั้ง มันก็จะกลับมาที่เดิม ยิ่งเวลาที่มันร้องหาขออาหารนะ ชอบทำให้ผมประหลาดใจเสมอ ไม่รู้มันจะมาขออาหารทำไม อาหารยังเต็มจานอยู่เลย แค่มันอยู่ข้างๆเท่านั้นเอง แต่ว่าตั้งแต่มีไอ้เจ้าแมวกลมอยู่ด้วย ผมกลับรู้สึกดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ ความเครียดความกดดัน เริ่มน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด จากที่นอนไม่ค่อยหลับ ผมกลับรู้สึกหลับง่ายกว่าเดิม หรือจะเป็นเพราะเจ้าแมวอ้วนนั่นนอนอยู่ข้างผมในตอนที่ผมนอนหรือเปล่านะ แต่ยังไงก็เหอะมันรู้สึกดีมากๆเลย โดยเฉพาะเวลาที่ลูบตัวมันแล้วมีเสียงกรนออกมาจากในลำคอ หลายๆ ครั้งทำให้ผมรู้สึกสงสัย ผมจึงลองหาข้อมูลในเน็ต แล้วก็พบกับคำว่า สัตว์เลี้ยงบำบัด ซึ่งผมไม่ได้คิดไปเอง เพราะจากที่หาข้อมูล ไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวเท่านั้นที่ดีขึ้น ยังมีอีกหลายคนที่อาการดีขึ้นจากการใช้สัตว์เลี้ยงบำบัด จากงานวิจัย สามารถช่วยเยียวยาจิตใจหรือบรรเทาความกังวลใจของผู้ป่วยได้ อย่างเช่นในผู้สูงอายุที่ต้องการรักษาสภาพจิตใจหรือร่างกายให้แข็งแรง การเลี้ยงสัตว์ช่วยบรรเทาความเหงาและป้องกันโรคซึมเศร้าได้ด้วย นอกจากผู้สูงอายุแล้ว เด็ก วัยรุ่น วัยทำงาน หรือใครก็ตามที่ต้องการเยียวยาจิตใจในเวลาที่เศร้า ไม่ว่ามันกำลังจะแตกสลายขนาดไหน การมีพวกมันอยู่ด้วยสามารถสร้างความอบอุ่นขึ้นมาเยียวยาจิตใจของพวกเราได้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ทำอะไรก็ตาม แถมยังมีงานวิจัยประเมินออกมาว่า คนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจำนวนหนึ่ง เมื่อบำบัดด้วยสัตว์เลี้ยง ก็สามารถที่จะกลับมามีอาการที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน อาการของผมนั้นเรียกได้ว่ากลับมาดีขึ้น แต่เพราะพระเจ้าคงคิดว่าชีวิตมันง่ายเกินไป จึงให้บททดสอบมาอีกครั้ง ครั้งนี้มันทำให้ผมรู้สึกดิ่งลึกกว่าครั้งแรก ผลสอบในวิชาที่ผมมั่นใจที่สุด และคาดหวังไว้มาก ออกมาแย่มาก มันไม่เป็นไปอย่างที่หวังเลยสักนิด ผมได้แต่ถามตัวเองซ้ำๆว่า นี่ผมพยายามไม่พออีกเหรอทำไมผมมันโง่ขนาดนี้ หรือผมไม่เหมาะกับที่นี่ ถ้าผมเลิกเรียนไปเลยจะเป็นยังไง พ่อแม่ต้องอายคนแถวบ้านแน่ๆที่มีลูกอย่างผม ความคิดลบๆมันจู่โจมเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน ร่างกายของผมทรุดจนแทบจะทรงตัวไม่อยู่ หรือจริงๆแล้ว ผมมันไม่ควรอยู่บนโลกใบนี้ แต่ก่อนผมได้แต่คิดในหัว ผมตัดสินใจเดินไปหยิบขวดยานอนหลับที่แอบซื้อไว้ ผมเปิดฝาอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะกรอกยานอนหลับทั้งหมดเข้าไปในปากอย่างไม่คิดอะไรเลย แต่อยู่ดีๆ ผมก็รู้สึกถึงวัตถุหนักๆอะไรบางอย่าง กระแทกเข้ามาที่หน้าท้องของผมอย่างจัง เจ้าแมวอ้วนมันกระโดดลงมาจากตู้เสื้อผ้า ลงมาที่หน้าท้องของผมทำเอาผมสำลักยาออกมาหมด ผมจ้องมันพร้อมกับหอบไม่หยุดเมียวเมียวเจ้าแมวอ้วนร้องเสียงดังราวกับว่ามันไม่อยากให้ผมตาย เสียงร้องของมันทำให้ผมฉุกคิดได้ว่า แมวมันยังรู้คุณค่าของการมีชีวิตอยู่เลย แต่ทำไมเราถึงจะไปทิ้งชีวิตตัวเองแบบนี้ล่ะ ก็ได้ก็ได้ จากนี้ไป ฉันจะไม่คิดสั้นเพราะไอ้โรคซึมเศร้านี่อีกแล้ว เพราะงั้นแกช่วยอยู่ข้างๆฉันเป็นกำลังใจให้ฉันหน่อยนะ ฉันอยากหายจากโรคนี้แล้วล่ะ สายตาของมันที่ใครได้มองก็รู้ว่ามันกำลังบอกรักผมอยู่ ผมรู้แล้วว่าอย่างน้อยชีวิตของผมก็มีค่ากับใครสักคน ผมยังหายไปไหนไม่ได้ ถ้าผมหายไปเจ้ากลมนี่มันจะอยู่ยังไง จริงๆแล้วเรื่องไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกครับ เรามาดูในมุมมองของเจ้าแมวกันดีกว่า
ฉันคือแมวจรที่อาศัยอยู่กับแมวตัวอื่นๆแถวนี้อย่างอิสระ แต่ไม่รู้ทำไมนะ แมวตัวอื่นน่ะชอบเข้าไปอยู่ใกล้ๆคนจังเลย แล้วสุดท้ายก็ไปอยู่กับพวกมันจนได้ จนอยู่มาวันหนึ่งฉันก็สังเกตได้ว่าเจ้าพวกแมวที่ไปอยู่กับพวกมนุษย์ มันก็กลายเป็นเจ้านาย ส่วนพวกมนุษย์มันก็กลายเป็นทาส พวกมนุษย์น่ะมันทำตามคำสั่งของพวกเราหมดเลย แถมได้กินอาหารตามใจอีกต่างหาก ช่างน่าสนใจซะแล้วสิ <laughs> คนไหนดีนะ ผ่านมา2 วันละยังไม่มีใครโดนตาฉันสักคนเลย เอ๊ะ คนนั้นน่าสนใจดีนะ เอาละ ฉันเลือกนายคนนั้นแล้วกัน หน้าตาดูโง่ๆซื่อๆดี น่าจะหลอกได้ไม่ยาก ฉันเลือกนายนี่แหละ ไหนดูซิว่าแกอยู่ที่ไหน ฉันเดินเข้าไปใกล้ๆเจ้ามนุษย์นั่น แล้วก็พูดว่า มาเป็นทาสรับใช้ฉันซะ <laughs> ดูสายตาเจ้านั่นสิ หลงรักฉันแล้วใช่ไหมล่ะ เห็นขนปุยๆของฉันไหมมันลูบฉันสิ ลูบฉันแล้ว อ้าว แต่เจ้านั่นเดินไปเฉยเลย มันทิ้งฉันไว้ข้างนอกคนเดียวทำไมเนี่ย ดูเหมือนว่าเจ้านั่นยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองคือทาสแฮะ สงสัยฉันต้องตามเจ้านั่นไปทุกที่ ฉันอยู่ใกล้ๆมันทุกเวลา เพื่อจะให้เจ้านั่นมันได้รู้ฐานะของตัวเอง จนในที่สุด มันก็เป็นไปตามที่ฉันคาดไว้ เจ้ามนุษย์โง่นั่นมันรู้ฐานะของตัวเองสักที คราวนี้ฉันก็ได้ไปอยู่ในบ้านอันแสนวิเศษสักที ฉันก็ไม่รู้ว่าเจ้านี่มันโง่หรือเปล่า แต่ว่าฉันต้องเดินไปบอกมันตลอดเลยว่านี่มันเวลาอาหารฉันแล้ว ทำไมนายต้องป้อนฉันด้วยอาหารเม็ดๆด้วยเนี่ย นายนี่มันไม่ได้เรื่องเอาซะเลย นี่แกไม่รู้ใช่ไหมว่าของทุกอย่างในบ้านหลังเนี้ยนะเป็นของฉัน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่แกกำลังใส่อยู่ รวมทั้งไอ้เครื่องสี่เหลี่ยมที่มีจอสว่างๆตะปุ่มตะป่ำนั่นด้วย หรือแม้แต่เจ้า เจ้าก็เป็นของข้า แถมตัวของเจ้านั้นก็เหมาะที่จะเป็นบัลลังก์ให้ข้านั่งมากๆ <laughs> หิวโว้ยหิว หิว ฉันหิวมากๆ ทำไมเจ้าทาสไม่เอาอาหารมาให้ฉันสักทีนะ ฉันเจ้าบ้านั่นกำลังกินอาหารเม็ดสีขาวคนเดียวอีก น่าอร่อยชะมัด นี่จะกินหมดไม่แบ่งฉันเลยหรือไง ฉันไม่ยอมหรอกนะ นั่นมันเป็นของของฉัน แกโดนดีแน่ ถ้าระเบิดแมวพิฆาต โอ้เป็นไงล่ะ ฉันกระโดดเข้าไปในท้องของแกอย่างจัง แกจงคายอาหารเม็ดของแกมาซะ ใช่ใช่แบบนั้นแหละ นี่แกรู้แล้วสินะ ว่าใครใหญ่ที่สุด ทำไมแกถึงมามองฉันด้วยสายตาซึ้งๆอย่างนั้นล่ะ โอ้ นี่แกกอดขออภัยจากฉันที่กินอาหารคนเดียวสินะ มนุษย์น่ะ มันก็เป็นได้แค่ทาสของแมวเท่านั้นแหละ จำใส่สมองเอาไว้ซะนะ เจ้ามนุษย์โง่ เมียว